ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปข้างนอกกันนะ เพราะว่าเราจะทำ ZINXIIN พาไป eat ก็คือเราจะพาไปหาของกินอร่อยๆในมอ แล้วก็รอบๆมอกัน เออ ก่อนอื่นเราก็มาแต่งหน้ากันก่อน วันนี้เราก็ได้รองพื้นมาใหม่เป็นรองพื้นโสมโซลาอันนี้ คือเราอะเคยใช้แบรนด์นี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะ เออ เราเคยใช้ตอนมัธยมแล้วคืออันนั้นอะคือแบบชอบเนื้อแล้วก็ปกปิดดีมาก อันนี้เขาบอกว่าเป็นรองพื้นสูตรน้ำแล้วก็ปกปิดแต่บางเบา เนื้อน้ำเกลี่ยง่ายเพราะมีสารบำรุงจากโสมดำแล้วก็ยังมีกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกด้วย มีสองสีนะ ก็คือ สองศูนย์ กับ สามศูนย์ เราใช้เป็นเบอร์ สามศูนย์ หรือว่าจะใช้ผสมกันก็ได้ เดี๋ยวให้ดูเนื้อดีกว่า ให้ดูเนื้อดิ มันจะเป็นเนื้อน้ำๆอย่างเงี้ยเห็นปะ เดี๋ยวลองเกลี่ยให้ดู เนื้อน้ำแบบเกลี่ยง่ายมากจริง อันนี้เราใช้เป็นเบอร์ สามศูนย์นะ เราก็มาเกลี่ยให้นะ คือจริงๆคือใช้มือเกลี่ยก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะลงกับเอ่อฟองน้ำ อุ้ยพอลงด้วยฟองน้ำแล้วแบบจึ้งอยู่นะ ดูสองละสองข้างดิ คือเราเป็นคนไม่ค่อยมีสิว แต่ก็จะมีรอยนิดนึง เห็นปะ คือแบบว่าชอบเนื้อมากตรงที่แบบว่า มันแบบมันแมทไปกับผิว มันจะมันแมทมันคือแบบว่าเออมันแบบมันแนบไปกับผิวเลยอะเออเราก็รู้สึกว่ามันบางเบามาก อันนี้ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะ แล้วก็ยังกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็กันแดดสูงมาก เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกไปเลย อุ้ย แบบเอาใต้ตาแบบ pop up ขึ้นมาเลย โดยที่แบบว่า อันนี้แค่ลงรอบเดียวนะ ยังไม่ได้แบบว่า ลงอีกรอบนึงเลย เออเอ้ย ยังไม่ได้แบบลงคอนซีลเลอร์หรืออะไรทั้งใดๆทั้งสิ้น ลงเต็มหน้าแล้วคือแบบว่า บีบมาเยอะเกินไป คือแบบว่ามันแบบนิดนึงก็ใช้ได้ทั่วทั้งหน้าแล้วอะอ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็คือแบบว่างานผิวใดๆเอ่ยใดก็คือ หน้าเป๊ะแบบสวยมาก เดี๋ยวเราจะแบบออกไปข้างนอกกันแล้วทุกคนคือแดดแรงมาก เราก็กำลังจะเข้าไปกิน ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่ อันนี้แหละ อันนี้ก็คือทางเข้าหอหกชาย อ๋อวันนี้เราเออลืมลืมบอกว่าเราจะมากินข้าวที่หอหกชาย แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีร้านเปิดมากแค่ไหน เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ เข้าไปดูกันดีกว่าไป
มันมีคอหมูย่างด้วย
โอเค ตอนนี้ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่หอหกชายแล้ว แล้วก็ ในเนี้ยน่าจะมีประมาณห้าหกร้านมั้ง เราไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่คือแบบว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงพักเที่ยงขนาดวันนี้วันเสาร์นะ คนก็ยังเยอะอยู่เลยอ่ะ เออ เราก็สั่งมาเป็นอันเนี้ยเป็นร้านลุงพันธุ์ เป็นร้านที่เราเคยกินเป็นปกติอยู่แล้ว อันนี้ก็ชื่อเมนูว่า ปลาทอดซอสสับปะรดเออใช่แล้วก็อันนี้เป็น อ่าเกาเหลาแบบเกาเหลาเกี๊ยวหมูแดง
ตาดา
เป็น เป็นเมนูอะไรคะเป็นข้าวมันข้าวมันไก่ย่างใช่ปะข้าวมันไก่ย่างเออเราอะเคยกินสองร้านนี้แต่ยังไม่เคยกินบะหมี่เกี๊ยววันนี้เราก็ลองอ๋อแล้วก็เราสั่งน้ำมาสองแก้วด้วยแก้วละสิบห้าบาทถูกมาก ถูกมากจริงๆอันนี้เป็นโกโก้อันนี้เป็นเก๊กฮวยแก้วละสิบห้าบาทถูกมากเอออันนี้ก็คือทั้งหมดนี้ก็
อืม
อ่าจานละสามสิบห้าของเธอสามห้าป่ะ
ใช่
เออจานละสามสิบห้าหมดเลยคือเยอะมากแล้วก็คุ้มค่ามากเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ กินเสร็จจากหอหกชายแล้วเราก็มาหอหกหญิงกันต่อ ของหวานขึ้นชื่อนั่นก็คือ เครป เครปยี่สิบห้าบาท เราลืมรีวิวว่ารสชาติเป็นไง ก็คือกินไปแล้วครึ่งอันแต่แป้งกรอบมากกรอบแบบ ไม่ แต่ <laughs> ก็อร่อยดีนะสมราคายี่สิบห้าบาท อ่ะโอเคทุกคนเราก็กลับมาห้องแล้วนะตอนนี้หลังจากที่พาไปที่หอหกเนาะในมอในมช แล้วก็รองพื้นตอนนี้สภาพหน้าก็ยังถือว่าโอเคอยู่ตอนที่เราอัดเอ้ยตอนที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วอะตอนนั้นอะเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าก็คือสองชั่วโมงพอดีเป๊ะหน้าก็ยังโอเคอยู่ตากฝนเอ้ยไม่ใช่ตากฝนตากแดดเออก็สมคำเคลมเขาที่แบบว่าเออบอกว่ากันแดดแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อก็คือโอเคเลย เพราะเราอะเป็นคนที่หน้าค่อนข้างมันช่วงทีโซนแล้วก็แบบว่า แต่ตอนนี้ก็คือว่ายังหน้าไม่หยาโอเคไม่ตกร่องด้วยเห็นปะ เออเลิศอะก็คือแบบเราก็คงใช้บ่อยๆอะอันนี้ก็คือรองพื้นโซลาโสมที่เราใช้อยู่ก็สามารถหาซื้อได้ตาม เซเว่นอีเลฟเว่น หรือว่าโลตัสก็มีเหมือนกันโอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปไหน อยากให้ไปกินที่ไหนอะไรยังไง หรือมีร้านแนะนำก็คอมเมนต์มาที่คอมเมนต์มาคุยกันที่ช่องด้านล่างได้เลยนะ คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย